กับเรียนพี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่านเรียนท่านสื่อมวลชน ไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับวันนี้แม้ว่า รัฐบาล จะมีมาตรการ อย่างไรออกมาก็ตามแต่ผมเชื่อว่า คนไทยทั้งประเทศนั้นพร้อมที่ให้ความร่วมมือและก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม แต่ประเด็นที่ทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยจะได้นำเรียนในวันนี้ จะเป็นเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเป็นปัจจุบัน ซึ่งต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า จนถึงณปัจจุบันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเหลือเลขตัวเดียวนะครับ ถือเป็นความก้าวหน้าไปอีกก้าว และก็เป็นผลสัมฤทธิ์ของการให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในการร่วมมือกับทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการสาธารณสุขของประเทศ จนทำให้ตลอดระยะเวลาในช่วงที่ผ่านมานั้น จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แม้ว่า ในจำนวนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ลดลงนั้นจะมีหมายเหตุว่าจนถึงขณะนี้ ยังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่แม้ว่าจะยังไม่มีวัคซีนแต่เชื่อว่าวันนี้คนไทย ได้สร้างภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้กับสังคมไทยเป็นที่เรียบร้อย ภูมิต้านทานที่ว่าก็คือภูมิต้านทานในเรื่องของการตื่นรู้ มีความรู้ความเข้าใจ ให้ความร่วมมือในหลักปฏิบัติเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด -19 และจนถึงขณะนี้ การแก้ปัญหาต้องถือว่ายกระดับไปสู่ระยะต่อไป ซึ่งระยะนี้มิอาจดูได้เฉพาะจำนวนผู้ติดเชื้อที่ลดลง แล้วประกาศเป็นผลสัมฤทธิ์ เพราะอะไรฮะเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อ ไม่ได้เป็นการอธิบายทั้งหมด ว่าคนไทยประเทศไทยรอดพ้น จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อลดลง แต่ว่ายอด ของคนฆ่าตัวตาย ยอดของคนพยายามฆ่าตัวตายกลับพุ่งสูงขึ้น ไม่มีใครเห็นต่างแล้วครับ กับการที่สบคจะบอกว่าการควบคุมการแพร่ระบาดต้องไม่ประมาทกาดอย่าตก แต่จนถึงปัจจุบันนี้ตั้งข้อสังเกตว่าเราจะกาดสูง แล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่สุดคนจะอดตาย ปัญหาสังคมจะตามมา ดังนั้นจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาล เราเรียกมาตรการที่เสนอนี้ว่ามาตรการ3คลาย4เข้ม 3 คลาย 4 เข้มมีอะไรบ้างครับคลายที่ 1เราไม่ได้ร้องนะครับ ให้มีการปลดล็อกทั้งหมดแต่เราเรียกร้องเพียงแค่การคลายล็อก คลายที่ 1 ก็คือคลายล็อกให้กับธุรกิจ บางประเภทที่สามารถคลายล็อกให้ดำเนินธุรกิจได้ แล้วไม่กระทบต่อปัญหาการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เช่นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอาหาร ธุรกิจค้าปลีกสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภค เพราะถ้าร้านสะดวกซื้อ สามารถเปิดได้ ร้านค้าอื่นๆ ภายใต้การบังคับใช้และมาตรฐานในการควบคุมการแพร่ระบาดเหมือนกันก็ต้องเปิดได้เหมือนกัน ดังนั้นคลายที่ 1 คือคลายให้กับธุรกิจ ที่เปิดได้แล้วไม่ทำให้ปัญหาการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้น 2. เลือกพื้นที่ที่จะผ่อนคลาย เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่า ทั้งประเทศ มีหลายจังหวัดที่ไม่พบจำนวนผู้ติดเชื้อในห้วง 14 วันที่ผ่านมา หรือแม้แต่ในกรุงเทพเองก็ไม่ได้แปลว่าทุกเขตทั้งกรุงเทพนั้น จะต้องมีมาตรการเดียวกันเราสามารถที่จะเลือกพื้นที่ที่จะผ่อนคลาย ได้ 3. เลือกเส้นทางสัญจร ที่ปลอดโรคปลอดภัย เลือกผ่อนคลายเส้นทางเพื่อให้มีการเดินทางสัญจรไปมาได้ นี่คือ3คลาย ส่วน4เข้มก็คือเข้มที่1เข้มการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อ เข้มในการกักตัว เข้มในการบำบัดรักษา นี่เข้มที่1เข้มที่2เข้มการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศ เข้มที่3เข้มการเยียวยาทางเศรษฐกิจ เยียวยาพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน เพราะจนถึงขณะนี้มีคนที่เข้าไม่ถึงการเยียวยามากกว่า 80% เรา เรียนพัฒนาสังคมเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งคือ Social Safety Net หรือโครงข่ายมาตรการรองรับ ผู้ที่เกิดผลกระทบต่อชีวิตทางสังคม เหมือนที่เราเคยเห็นติดป้ายหลังรถเมล์ว่าตกงานอย่าตกใจ วันนี้มีคนที่หลุดรอดจากการเยียวยาจำนวนมาก เช่น จะไปเข้าลงทะเบียนรับ 5,000 ก็ไปผ่านการคัดกรองเพราะว่าเป็นประกันสังคม จะรับเงินเยียวยาจากประกันสังคมก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ตกงาน จะเยียวยาค่าไฟฟรีก็ไม่ได้เพราะว่ามิเตอร์ไฟเกิน5แอมป์อย่างนี้เป็นต้นครับ รัฐต้องเข้มในการเยียวยาทางเศรษฐกิจเยียวยาประชาชน และ 4 รัฐต้องเข้มในการรับฟังความเดือดร้อนของประชาชน และรัฐต้องเข้มในการจัดระเบียบการสื่อสารกับประชาชนวันนี้การสื่อสารจากภาครัฐไปถึงประชาชนนั้นมากครับ แต่ในความมากนั้นมันเต็มไปด้วยความสเปะสปะ มีปัญหาในเรื่องของการบังคับใช้ที่หลายมาตรฐาน ดังนั้นเข้มที่4ครับเข้มในการรับฟังความเดือดร้อน และก็จัดระเบียบการสื่อสารโดยยึดความทุกข์ร้อนของประชาชนเป็นศูนย์กลาง ท่านที่เคารพครับ ถึงวันนี้คนในสังคมทราบกันเป็นอย่างดีครับว่า คนไทยสังคมไทยนั้น จะต้องต่อสู้กับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อีกเป็นปี แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าถ้ายังไม่มีวัคซีนเราก็จะอยู่กันไปสภาพนี้ตลอดกาล การดำเนินการในมาตรการที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน ทำให้คนไทยประชาชนสังคมไทยเสียโอกาส และเราอาจใช้เวลาในการแก้ปัญหานานเกินไป และแก้ปัญหาไม่ตรงกับสภาพปัญหาที่แท้จริง ดังนั้นประการแรกประเด็นที่ผมนำเสนอก็คือขอเรียกร้องไปยังรัฐบาล ในการทำ3มาตรการ3คลาย4เข้ม ในการสู้การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ